ซ้อนกันอยู่นะครับ สิ่งแรกเนี่ยที่อยากจะบอกก็คือว่าเรามาถึงจุดนี้ได้เนี่ยต้องขอบคุณกองทัพไทย
อืม
ต้องขอบคุณประชาชนชายแดนที่เสียสละ และผมขอบคุณรัฐบาล
อืม
ที่ทำให้
อืม
กองทัพสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เต็มที่
อืม
เมื่อสักครู่เนี่ยมีการยอมรับว่ามันทั้งสองฝ่ายสูญเสีย
อืม
เมื่อสูญเสียแล้วต้องอย่าให้สูญเปล่า
อืม
นะครับ ดังนั้นเนี่ย หัวใจของการเจรจาจากนี้ไปเนี่ยถ้าสมมุติว่าวันนี้มีการลงนามอีกสามวันไม่มีการละเมิดกัน
อืม
นะครับ ก็ต้องไปสู่ขั้นต่อไปที่เราต้องรุกคืบว่า
อืม
กัมพูชาเนี่ยจะกลับมาพูดง่ายๆคือละเมิดหรือรุกรานเราอีกหรือเปล่า คุณสรยุทธ์พยายามถามตรงนี้ว่าจบไหมจบไหมคุณสรยุทธ์ต้องไปถามกัมพูชาครับ
อืม
เพราะไทยไม่ใช่ฝ่ายรุกราน
อืม
นะครับ ทีนี้
แต่เราเป็นผู้ที่จะรับมือถูกไหม
วิธีก็คือ ถูกวิธีเนี่ยก็คือหมายความว่าเราก็ต้องมีในข้อตกลงขั้นต่อไป
อ่า
ว่ามีผู้สังเกตการคนกลางที่ทำให้มั่นใจว่ากัมพูชาเนี่ย
อืม
ไม่มีศักยภาพในการมาละเมิดอีก
อืม
นั่นคือการเคลื่อนเคลื่อนกำลังเคลื่อนอาวุธอะไรต่างๆเข้ามานะครับขณะเดียวกันการต่างประเทศการทูตก็ต้องเดินไปนะครับในแง่ของ
อืมอืม
เอ่อเครื่องมือทั้งหลายนะครับ
คุณอภิสิทธิ์คิดว่ากัมพูชาเขาจะเอาอีกไหม
เอาอะไรครับ
ลุกรานอีก
ก็อยู่ที่นี่แหละครับว่าในเมื่อขณะนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ปฏิบัติการเนี่ยกำหนดจุดได้เปรียบของประเทศในการเจรจาแล้ว
อืม
เราต้องไม่ปล่อยให้ตรงนี้เนี่ยมันถอยร่นกลับมา
อืม
ซึ่งถ้าเรามีต่างชาตินะครับ ซึ่งเขาสนับสนุนเราเรื่องการปราบปรามสแกมเมอร์เขาต้องการเห็นสันติภาพที่ยั่งยืนเนี่ย
อืม อืม
ป้องกันไม่ให้กัมพูชามีศักยภาพในการรุกรานกลับเข้ามาเนี่ย
อืม
มันก็จะเป็นคำตอบเป็นทางออก
อืม
แต่นี่เรื่อง เอ็ม โอ ยู เนี่ยผมก็สับสนอยู่นะครับว่า ตกลงมันยังไงแน่ เพราะที่จริงแล้ว